เรื่องเด่นน่าสนใจประจำวันนี้ ราคาทองคำพุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เนื่องจากนักลงทุนหันมาถือทองคำแท่งเพื่อความปลอดภัย เนื่องจากเกรงว่าแผนภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ จะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อและสงครามการค้าโลก ราคาทองคำพุ่งขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ในปีนี้ และแตะระดับสูงสุดเป็นครั้งที่ สิบ เนื่องจากเกรงว่าทรัมป์จะขึ้นภาษี หุ้นทั่วโลกเคลื่อนไหวด้วยความระมัดระวัง โดยหุ้นเอเชียได้รับผลกระทบอย่างหนักจากแผนภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ความกังวลด้านภูมิรัฐศาสตร์และท่าทีระมัดระวังของผู้กำหนดนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐ ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นด้านความเสี่ยง อารมณ์ที่ไม่ต้องการเสี่ยงทำให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ข้อมูล on-chain แสดงให้เห็นว่านักลงทุนที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากโครงการปั๊มและทิ้งเหรียญ Libra Meme Coin สูญเสียเงินรวมกัน สองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านเหรียญ โดยบริษัทวิจัยด้านบล็อกเชน Nansen พบว่ากระเป๋าสตางค์ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ใบ ที่ขายไปมีกำไรหรือขาดทุนมากกว่า หนึ่งพัน เหรียญนั้น มากกว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของกระเป๋าสตางค์ที่ขายขาดทุน สำหรับข่าวสารน่าสนใจเพิ่มเติม ติดตามเราได้ทางออนไลน์ค่ะ